เทศบาลให้ความสำคัญกับกลุ่มใดด้านใดนะครับ โครงการดีมากเลย ที เค Park ยะลา งบประมาณปีหนึ่งประมาณ แปดเก้า ล้านนะฮะทำมาแล้ว สิบหก ปี ไม่มีการถูกทักท้วงใดๆเลย แสดงของเขาเจ๋งจริงนะครับ สิ่งที่ได้มาก็คือให้ความรู้ด้านการศึกษา เพราะว่าโครงการนี้เหมือนกับเป็นหน่วยงานอีกหน่วยงานย่อยๆเลยที่ถูกแยกออกมา แล้วก็แนวคิดดีมากต้อง ให้เครดิตกับผู้นำวิสัยทัศน์ดีมากนะฮะ ได้กับกลุ่มใดก็คือได้กับกลุ่มคนทุกเพศทุกวัย เขาบอกว่าใครแล้วที่โชคดีที่เกิดในเทศบาลนครยะลา ได้รับอานิสงส์เรื่องนี้หมดเลย ส่วนอีกโครงการหนึ่งนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการวงดนตรีออเคสตราของเยาวชนนะฮะ ก็เขาบอกว่าคนที่ไม่เคยไปสัมผัสที่ไหนเลย ยังได้นั่งเครื่องบินมาเล่นออเคสตราไม่มีวันหยุดเลย มีเฉพาะวันอาทิตย์ตอนเช้าครึ่งวันเท่านั้นเอง นะฮะ ก็ให้ ได้ทางด้านใดลดความเหลื่อมล้ำ อ่าแล้วก็การมีส่วนร่วม ส่วนได้กับบุคคลใดเป็นกลุ่มเยาวชนในพื้นที่ นะครับ อีกโครงการหนึ่งโครงการนี้ มาลายูเดย์ผมเพิ่งไปเปิดหนังสือเมื่อกี้ฟังไม่ทันครับ เป็นการเป็นการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมทั้งสามประเทศ นะฮะ ไม่ใช่เขาบอกว่าเมืองเขาเนี่ยเป็นเมืองทีหลังเป็นผู้คนที่อพยพมารวมกัน เพราะนั้นในอัตลักษณ์เขาเนี่ยฟังจาก พี่เขาบอกว่า ไม่ได้เป็นอัตลักษณ์เป็นของตัวเอง เป็นการรวมกลุ่มของคนหลายๆคนมาอยู่ด้วยกันนะฮะก็ที่ได้คือเป็นการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมทั้งสามประเทศ แล้วก็ที่ได้มาคือความสงบในพื้นที่ เพราะเมื่อคนรวมตัวกันแล้วเนี่ยมีวัฒนธรรมเดียวกันแล้วเนี่ยก็จะมีความสงบเกิดขึ้นมา ได้ทุกกลุ่มไหนได้ทุกกลุ่มทุกวัย ใครที่เป็นประชาชนในพื้นที่ถือว่าโชคดีที่สุดในยะลาแล้วนะครับ ส่วนอีกโครงการหนึ่ง ปากายันมาลายูนะฮะอันนี้โกอินเตอร์เลย เป็นชุดที่เขาตัด ส่งไปล่วงหน้าเลยยี่สิบชุด ไปที่ไหนนะมิลานใช่ไหมครับอ่าไปมิลานส่งเสริมด้านเศรษฐกิจ เขาบอกว่าคนในยะลาเนี่ยบางคนขายออนไลน์เนี่ยมีรายได้เป็นร้อยล้าน บางคนก็ห้าสิบล้าน ผมฟังถูกนะครับ มีบางคน บางคนก็ในพื้นที่ก็ไม่มีรายได้เลย ไม่มีรายได้เลย เพราะฉะนั้นท่านนายกเขาก็เล็งเห็นความสำคัญ ก็เรียกมาเลยต้องการอะไรยังไง เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจสำคัญที่สุด ได้จากไหน ได้จากวัยทำงาน มาจากวัยทำงานนะฮะ แล้วก็บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ตัวเอง เขากำลังจะสร้างอัตลักษณ์ตัวเขาใหม่ เช่นลายผ้า กำลังสร้างอัตลักษณ์ใหม่ สร้างงานและก็สร้างอาชีพ นี่คือโครงการเด่นๆของจังหวัดยะลา แล้วก็ปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จคืออะไร ต้องยกเครดิตให้เขาว่าผู้นำมีวิสัยทัศน์ที่ดี ถ้าผู้นำไม่กล้าทำ สิ่งต่างๆก็ไม่ทำมา ถึงจะมีผู้นำดี แต่ผู้ใต้บังคับบัญชาต้องถือเป็นบุคลากรที่ตอบสนองด้วย ผู้ผู้ใต้บังคับบัญชาต้องตอบสนองจากวิสัยทัศน์ของผู้นำด้วย ถึงจะประสบความสำเร็จ แล้วก็สิ่งที่ผลที่ได้รับก็คือเป็นการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ สามอย่างนี้ต้องไปด้วยกัน ถือจะถือเป็นผลสำเร็จที่สุดของเทศบาลนะครับ ส่วนที่สาม สร้างความเปลี่ยนแปลงฮะ สร้างความเปลี่ยนแปลง สร้างความเปลี่ยนแปลงทำอะไรให้เกิด ให้รักบ้านเกิดตัวเอง ต้องหวงแหนความเป็นยะลาแน่นอน อยู่ที่นี่สังคมดี เศรษฐกิจดี กินอยู่ดี ต้องรักบ้านเกิด เศรษฐกิจดีไม่ว่าสุขภาพจิต คนอยู่ที่ไหนถ้าจิตใจดี ที่นั่นน่าอยู่นะครับ ส่วนอีกอันนึง นำไปสู่เมืองน่าอยู่ยังไงครับ เศรษฐกิจดี สังคมดี ลดความเหลื่อมล้ำในพื้นที่ เพราะนั้นการอบรมคราวนี้คราวหน้าน่าจะต้องไปนครยะลานะครับ